ซุกซน family ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะคะ
โอ้ยทำไมมันถึงได้เยอะแยะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหจะกินกันหมดไหมเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
วันนี้จะมากินทุเรียนกันเหรอเนี่ย รู้ไหมว่าพ่อไปซื้อมากิโลละกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้
โหเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่พ่อซื้อกินทุเรียนแพงขนาดนี้รู้เปล่า กิโลละ 1,200 บาท โอ้โห ทั้งถาดนี้ 3,600 บาทครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หอมหวนชวนชิมมากเหลือเกินใช่ไหม อยากกินยังอยากกินยัง
อยากกินแล้ว
ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับเราจะได้ทำคลิปกันต่อไปใช่ไหม
ใช
โอเค
่
เริ่มกันเลย ครับเรามาดูกันครับ เฮ้ยโหลืมสัมภาษณ์ว่าเป็นไงบ้างโลละ 1,200 บาทรสชาติเป็นไงบ้าง
หวาน
หวานเหรอกรอบไหม
กรอบด้วย
เป็นไงครับไอ้บุญ
อร่อย
โอ้โห อร่อยลูกแต่ลำบากสตังค์พ่อมากเลย <laughs> พรุ่งนี้เรากินมาม่ากันใช่ไหม <laughs> ไอ้สาธุลองกินโชว์ดิ พี่ธรรมะกินโชว์ดิ พี่ธรรมะจะหมดไปแล้ว1 เม็ด โอ้โหใบบุญ
เม็ดเล็กจัง
เนื้อเยอะดิแสดงว่าเนื้อมันเยอะถ้าเม็ดเล็กอ่ะ
ติดเลย
ใช่ไหม
ไม่เป็นไร
โอ้ยหมดไปแล้ว1 เม็ดครับสำหรับพี่ธรรมะ
เร็วจัง
โอ้โหพ่อใหม่ถ่ายอยู่นี่พ่อใหม่ก็อยากกินเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
โอ้โห ทุเรียนยั่วยั่วจ้า โอ้ย สมใจอยากไหม
สมใจอยาก
สมใจอยากเลยครับ
เอามุดเข้าไปด้วย
โอ้โห นี่เป็นอาหารโปรดเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้ พรุ่งนี้ต้องกินมาม่า
ฤดูนี้เรากินมาหลายครั้งแล้วนะฮะ จะหมดตัวอยู่แล้วนะ
ไม่หมด
ฮะ
ไม่หมด
ไม่หมด พรุ่งนี้กินมาม่ากันเถอะเรา
ไม่หมด No No
อร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวเชียว
แล้วพ่อมัน
3 กิโลครับผม
จะกินหมดไหมเนี่ย
กินหมดไหมเนี่ย ฟินกันเหลือเกินครับทุกคน
เขามาอยากกินด้วย
อ้วน หมดไปอีกแล้ว1 เมตรโอ้โห เฮ้ยเอาอีกแล้วครับผม
เฮ้ย
อีก1ภูแล้วครับผม อีก1ภูแล้วครับทุกคน
จะเช็ดเสื้อยังไง ช่วยมือก่อน
ก็เช็ดก่อนเช็ดปากก่อน เต็มไม้เต็มมือไปหมดระวังมันจะร่วงนะ นี่ภูที่2ของพี่ธรรมะแล้วนะครับตอนนี้ กำลังจะหมดไปอีก1ภูแล้วครับ โอ้โหดูคนกลางครับผม ภูที่2เหมือนกันครับตอนนี้
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วไปอีก1ครับผมโอ้โห
ไวจัง
กินกันไม่บรรยะบรรยังเลยครับกินไม่เกรงใจคนจ่ายตังค์เลยนะครับตอนนี้
อ่า น้ำลายไหลแล้วพ่อใหม่
น้ำลายไหลพรากพรากพรากน้ำลายหยดติ๋ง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  หัวเราะตอแหลมาก โอ้โหภูที่3แล้วครับตอนนี้ อร่อยใช่ไหมธรรมะ
อร่อยมาก ตอนนี้ไม่หวานเลย อร่อยมากที่สุด
ไหนโชว์ดิ
ทำไม
โอ้ยอันนี้ซื้อมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะเนี่ย
แต่ทำไมมันยังอร่อยอยู่เลย
เอ้ยนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
I believe I can. I believe I can. I believe I can.
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนวันนี้ได้กินทุเรียนของโปรด อร่อยไหม
อร่
อร่อย
อย
สมใจอยากไหม
สมใจอยากครับ
ของได้อ่ะ
โอ้โหอร่อยโคตรๆนะครับกิโลละ 1,200 บาทครั้งแรกในชีวิตกับการซื้อทุเรียนแพงครั้ง ทุเรียนแพงเท่านี้เลยนะ ปกตินี่ซื้อ โลละ120นี่ก็คิดแล้วคิดอีกนะ โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินทุเรียนกันก่อนนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันต่อไปเนาะใช่ไหม
ใช่
คลิปหน้าเราจะมาทำเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับช่อง
ซุกซน family
แฟมิลี่
วันนี้ไปก่อนไปกินทุเรียนก่อนสวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
สวัสดีครัับ
บบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แต่ละคน ฟินเวอร์